สวัสดีครับทุกคนยินดีต้อนรับเข้าสู่ลุงใจดี Channel นะครับวันนี้ก็พี่ลุงพาไปเที่ยวอีกแล้วครับผมวันนี้จะไปเที่ยวที่ไหนกันนะโอ้เขาใหญ่เขาใหญ่เอาละครับเริ่มต้นทริปนะครับล้อหมุนกันณตอนนี้เลย เดี๋ยวจะไปไหนยังไงนะครับไปติดตามชมกันอีกทีเนาะไปกัน เอาละครับสวัสดีครับนี่ตอนนี้พี่ลุงมาแวะคาเฟ่นะครับพี่ลุงก็แอบกระซิบนิดนึงว่าเขาบอกว่าคาเฟ่ร้านนี้กาแฟอร่อยมาก นะครับเพราะงั้นพี่ลุงก็เลยมาแวะนะครับเดี๋ยวเราลองดูกันนะครับว่า คาเฟ่ร้านนี้จะเป็นยังไงเนาะเราไปดูบรรยากาศรอบๆกันก่อนเลย เดี๋ยวพี่ลุงเนี่ยจะพาไปดูร้านกาแฟกันนะครับร้านกาแฟนี้จริงๆแล้วมีชื่อว่า Hol Cafe นะครับก็คือ H O L แล้วก็คาเฟ่นะ อย่างที่บอกนะครับได้ข่าวว่าร้านนี้กาแฟอร่อยมากเดี๋ยวเราไปดูบรรยากาศรอบๆร้านกันนะครับ นี่ดีกว่าครับพี่ครับพี่ครับอ่าที่นี่เนี่ย
ครับ
signature ของที่นี่คืออะไรเหรอครับ
เอ่อถ้าเป็นของที่นี่นะครับจะมีในส่วนของเมล็ดกาแฟสายพันธุ์ต่างๆให้เลือกนะครับจะมาจากหลายประเทศนะครับจะเลือกอยู่ตรงนี้เลยครับผม
อ่านี่นะครับพี่เขาบอกว่าที่นี่นะครับกาแฟอร่อยมากเพราะงั้นเนี่ยตรงนี้เนี่ยจะเป็นสายพันธุ์ของกาแฟของที่นี่นะครับซึ่ง พี่เขาบอกว่ามีให้เลือกหลายสายพันธุ์มากเลย ทีนี้แล้วตัวขนมปังเนี่ยมีตัวไหนที่เป็น
ครับ
signature พิเศษหรือเปล่าครับผม
เอ่อถ้าเป็นครัวซองนะครับจะอยู่ที่ว่าลูกค้าชอบเลยครับว่าจะชอบเป็นประมาณไหนจะมีตั้งแต่หวานมากหวานน้อยหรือว่าไม่หวานเลยนะครับ
อ่า เอาละครับในระหว่างนี้นะครับเดี๋ยวพี่ลุงเนี่ย ระหว่างสั่งอาหารนะครับสั่งเครื่องดื่มหรือว่าขนมปังนะครับเดี๋ยวเราไปรอกันนะครับระหว่างรอก็ชมบรรยากาศรอบๆนะครับพร้อมกับลีลาการดริปกาแฟของพี่เขากันก่อนเลยนะครับ เอาละครับทุกคนนี่เป็นไงล่ะครับได้มาแล้วชาเขียวครับ ส่วนอันนี้เป็นครัวซองไข่เค็มนะ แล้วก็อันนี้เป็น
ชาไทยชาโค
ครัวซองชาไทยนะครับ มาเดี๋ยวเราไปลองดูกันนะครับว่ามันจะรสชาติเป็นยังไงทุกคน อ่าไม่มีใครพูดอะไรเลยเลย
ของป้ากับของม้ามันเป็นรอง
เป็นไง อ่ะชิมชิม
จะไปเติมความหวานเพิ่มได้นะ
หวานน้อย
รสชาติเป็นยังไงครับ
หอมหอมมันหอมชาเขียวดีอ่ะแล้วก็กลิ่นค่อนข้างเข้มแต่ไม่ขมนะขมนิดเดียวอ่ะ
โอ
ขมนิดเดี้ยวแต่กลิ่นชาเขียวมันมันหอมมาก
แปลว่าอร่อยไหม ดีมากหอมกว่าแบบร้านทั่วๆไปถูกไหม
แล้วก็หวานน้อยมาก
นะครับทุกคนอาจจะสงสัยว่าคนนี้คือใครนะครับคนนี้ก็คือน้องของพี่ลุงนั่นเอง <laughs> สวัสดีนะครับสวัสดีนะครับ แล้วก็อันนี้ก็คือน้องอีกคนหนึ่งของพี่ลุงเช่นกันนะครับ
สวัสดีครับ
เป็นไงชิมแล้วรู้สึกเป็นไง
หอมหอมครับแล้วก็ เหมือนมันจะละมุนกับนม ผสานกันอย่างดี สุดยอดมากนะ
สรุปว่าสรุปว่าดี
ดี
อ่าสรุปว่าอร่อยแนะนำเลยนะครับเพราะงั้นถ้าเกิดใครจะมานะครับก็
ดี บอกเลยว่าของมันดี
มากันได้นะ ตามมานะครับเดี๋ยวพี่ลุงเนี่ยทิ้ง location ไว้ให้แล้วกันเนาะแล้วก็ทิ้งลิงก์ Facebook ของร้านเอาไว้ให้นะครับส่วนขนมเนี่ยเดี๋ยวค่อยไปดูกันนะครับว่าอร่อยไม่อร่อยเนาะ มันแบบมันกว้างมากเลยมันเห็นหมดเลยเป็นบานอฟฟี่พายนะทุกคน ซึ่งบานอฟฟี่ร้านนี้เนี่ยโหเดี๋ยวรสชาติเป็นยังไงก็เดี๋ยวค่อยมาลองกันดูนี่เริ่มกันที่ชาเขียวเลยครับทุกคน อืม โหชาเขียวเนี่ยเหมือนที่น้องพี่ลุงพูดเป๊ะเลยครับต้องบอกเลยว่าชาเขียวเนี่ยหอมมาก แต่ว่าใครที่แบบว่าเป็นขาแบบกาแฟนะครับแล้วก็ขาแบบชอบกินกาแฟชอบกินชาชอบกินขนมนะพี่ลุงแนะนำเลยว่าควรมาลองนะครับกาแฟที่นี่เนี่ยเขาก็มีหลายสายพันธุ์มากเลยนะ แล้วก็ร้านเนี่ยก็ตกก็ค่อนข้างจะ ค่อนข้างชิลนะครับแล้วก็บรรยากาศร้านค่อนข้างดีด้วย อ่ะเดี๋ยวเรามาดูขนมกันนะครับว่า บานอฟฟี่พายจะเป็นยังไงทุกคน มา ไปครับแบบเต็มเต็ม อืม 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 เฮ้ยดีมาก บานอฟฟี่พายเนี่ยคำแรกที่พี่ลุงได้นะครับก็คือ กลิ่นหอมนะครับ อย่างแรกเลยคือกล้วยเนี่ยหอมมากสองก็คือคาราเมลเขาหอมนะครับแล้วก็มีโกโก้นะ ผงโกโก้ที่อยู่ข้างบนเนี่ยมันช่วยแบบผสมกลมกลืนเนี่ยทำให้ทุกอย่างเนี่ยมันดูลงตัวนะครับแล้วก็ สำหรับคนที่ชอบกินหวานเนี่ยพี่ลุงคิดว่าน่าชอบเลยเพราะมันหวานหวานใช้ได้เลยนะ นะครับอ่ะเดี๋ยวเราไปดูกันอีกทีนึงนะครับว่าเดี๋ยวเราไปดูกันอีกทีนึงว่าถ้าเป็นครัวซองเนี่ยจะเป็นยังไงนะ นี่ครัวซองชาไทยครับ นี่ทุกคน โอ้โห ดูความเยิ้ม ของครัวซองนี้สิ
ไม่ค่ะ
อืม อืม โอ้ยอร่อย ดีเวอร์ คือเริ่มจากเริ่มจากแป้งของครัวซองก่อนเลยนะ แป้งครัวซองเนี่ยกรอบนะครับกรอบนอกนุ่มในกลิ่นเนยเนี่ยหอมมาก แล้วก็ ไส้ของที่เป็นชาไทยอ่ะโคตรหอมเลย บอกเลยว่ามันแจ่มมากๆเลยนะครับโอเคเดี๋ยวเราไปดูเมนูอื่นกันนะครับทุกคน ทุกคน นี่คือโฮจิชะลาเต้ร้อนนะครับโอ้โหดูดูลาเต้อาร์ตที่แบบทำมาให้นะครับทุกคนเป็นไงดีโคตรๆไปครับจัดไป
นมดำดำ ดำดำ
เหมือนเดิมไหมครับน้องพี่ลุงก็จะเป็นคนชิมนะ
ว่าจะ
โอเค
ดำดำ นี่ข้างล่างจะเป็นนม
ข้างล่าง
ข้างล่างจะเป็นนม
ใช่ ใช่ ใช่
ชิมก่อน
สดเลย
เอออยากกินก็กินไปเถอะป้า
เป็นไง
ก็จืดจืด
หวานไหมหวานนำได้นะ
ก็จืดจืด
จืดอ่ะ
ไม่ไม่ไม่
มันไม่ได้ใส่น้ำตาลนะ
ชิมซดอันนี้แหละใช่
แต่มันจะหอมใบชาคั่ว
นี่หวานน้อย
หอมใบชาคั่วแล้วข้างใต้มันเป็นนมมันก็จะมันๆก็หอมอร่อย
อ่า เรียกได้ว่า น้องบอกว่าน้องพี่ลุงเนี่ยสั่งแบบว่าไม่ใส่น้ำตาลนะครับก็คือไม่หวานเลยเพราะว่าพวกเค้กหรือพวกขนมเนี่ยมันมีความหวานของมันอยู่แล้วเนาะ เอาละครับในระหว่างนี้นะครับหลังจากชิมเรียบร้อยนะครับพี่ลุงขอกินอะไรให้เรียบร้อยก่อนนะครับทุกคน เอาละครับ แล้วพี่ลุงก็เข้าห้องน้ำเนาะ ไหนๆเข้าห้องน้ำแล้วนะครับ ก็เลยขออนุญาตเก็บบรรยากาศในห้องน้ำมาแล้วกันเนาะ โหห้องน้ำที่สะอาดแล้วก็ค่อนข้างจะดีมากนะครับ บอกก่อนนะว่าพี่ลุงเนี่ย เข้าห้องน้ำของเข้าห้องน้ำของฝั่งผู้ชายนะครับ ฝั่งผู้หญิงเนี่ยเป็นยังไงไม่รู้นะครับผม เอาละครับ หลังจากที่อิ่มกับกาแฟอร่อยขนมปังดีๆนะครับ สถานที่เที่ยวเที่ยวจุดต่อไปที่พี่ลุงจะพาไปนะครับ ก็คือ Hokkido Flower Park นะครับ ก็ที่นี่นะก็จะมีเป็นก็จะเป็นฟาร์มดอกไม้นะครับ ซึ่งมีความสวยงามเหมาะแก่การที่จะแวะเข้ามาถ่ายรูปแล้วก็ชมดอกไม้นะครับทุกคน เอาละจะเป็นยังไงไปดูกันเลย ครับใครชอบนะครับก็อย่าลืมช่วยกดไลค์กดแชร์กด Subscribe เป็นกำลังใจให้พี่ลุงด้วยนะครับ ตอนนี้ก็ดูบรรยากาศรอบๆไปก่อนนะครับเจอกันใหม่ในคลิปหน้านะครับภาคสองนะครับการท่องเที่ยวของพี่ลุงยังไม่จบแต่เพียงเท่านี้เดี๋ยวพี่ลุงจะพาไปดูสถานที่พักนะครับแล้วก็ร้านข้าวหรือว่าร้านอาหารดีๆอื่นๆนะครับเจอกันใหม่คลิปหน้าครับทุกคนภาคสอง to be continue.